Audio Jungle.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน เอ๋แอมไทย Channel ค่ะ วันนี้เอมาชวนเพื่อนๆทำหมูผัดพริกหยวกค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เอจะผัดหมูลงไปในกระทะก่อนนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าหลายๆเมนูเอจะไม่ค่อยใส่กระเทียมนะคะ เนื่องจากว่า การกินกระเทียมมันจะทำให้มันจะมีกลิ่น ติดตัวเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะก็จะหลีกเลี่ยงการกินกระเทียมนะคะ นอกจากว่าวันไหนที่รู้สึกอยากจะกินจริงๆอะค่ะ ถึงจะกินนะคะ แต่ก็ มันด้วยมันด้วยสภาพ ครัวของที่นี่แล้วก็สภาพอากาศที่นี่ด้วยค่ะ มันทำให้เราค่อนข้างที่จะต้องพิจารณาถึงอาหารที่เราจะทำนะคะ ว่าแบบมันจะมีกลิ่นแรงหรือเปล่าด้วยค่ะ หลังจากที่ผัดหมูสุกเสร็จแล้วนะคะ เอกก็จะใส่พริกหยวกแล้วก็หอมหัวใหญ่ลงไปผัดค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ เอกก็จะใช้ซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีให้สวยงามนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เครื่องปรุงก็จะใช้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ และหลังจากนั้นก็จะผัดให้เขาสุกค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เอกจะใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะเพื่อนๆ ผัดให้สุกแค่นี้ หมูผัดพริกหยวกของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ตักข้าวร้อนๆมารอกันได้เลยค่ะ แล้วก็ตักหมูผัดพริกหยวกราดลงไปบนข้าวได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ อาหารหนึ่งมื้อของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ อาหารไทยง่ายๆค่ะ ซึ่งถ้าเอทำได้คุณก็ทำได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็เหตุผลอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เอจะไม่ค่อยใช้เครื่องปรุงมากนั่นก็คือพยายามที่จะลดโซเดียมค่ะ เพื่อที่จะรักษาสุขภาพของเราด้วย ถ้าเพื่อนๆลดลงไปเรื่อยๆ มันก็จะชินไปเองนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย